ครับอู่ช่างเอ็มครับวันนี้ก็มีโอกาสดีครับลงพื้นที่จัดส่งคาดติดผานพวนนะครับให้กับคุณพ่อทองครับอยู่ที่บ้านหนองโนตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามตัวนี้รถไถคูโบต้าสี่สิบแรงครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ผานนี่ครับรหัสผานดูตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับที่ใครที่จะสั่งซื้อคาดจากอู่ช่างเอ็มนะครับผมขออนุญาตนะครับให้ลูกค้าแจ้งโครงผานให้ตรงรุ่นเพราะว่าตัวคาดของเราถ้ามันตรงรุ่นแบบนี้ก็คือขันน็อตล็อกได้เลยครับไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องเชื่อมอะไรนะครับเพราะว่างานเนี่ยผมขึ้นตามตัวผานนะครับผมไม่ได้จัดให้ลูกค้าแบบมั่วเลยนะก็คือผาน แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับหรือรุ่น เอ็ม ยู เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ หรือรุ่น Ford นะครับผมก็จะขึ้นงานตามตัวโครงผานให้นะครับเพื่อให้ปลายทางใช้งานดีที่สุดนะครับผมไม่ได้แบบว่าไม่รู้ว่ารุ่นไหนก็คือจัดให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับเพราะว่าระยะขามันไม่เหมือนกันครับตัวนี้ใบยี่สิบสองนิ้วนะนี่ ดี เอช สองสองห้า อี ก็คือสองสองก็คือใบยี่สิบสองนิ้วครับ ห้า อี Pro ก็คือผานห้าใบนะครับตัวนี้ติดได้ทั้งผานห้าผานหกขอเป็นยี่สิบสองนิ้วนะครับนี่ อ่าติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้คุณพ่อก็เคยสั่งซื้อเอ่อเคยใช้คาดมาแล้วครับตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวแรกของคุณพ่อก็คือ ใช้แล้วมันติดตรงนี้ครับนี่ติดตัวขี้เมาเวทขี้เมาตัวนี้ครับก็คือมันใกล้เกินครับมันใกล้เกินตัวนี้ก็คือเวลาเราตั้งขาตั้งอะไรก็คือสร้างตามตัวโครงผานให้ มันถึงจะตรงรุ่นนะครับมันถึงจะตรงรุ่นเวลาใช้งานมันถึงจะตอบโจทย์นะครับตัวนี้ติดตั้งง่ายผมให้ดูการติดตั้งคร่าวๆฝั่งนี้ ครับให้อยู่ระหว่างนะครับขอบยางล้อรถด้านนอกนะครับไอตัวนี้ก็คือแนวของคาดเลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้โครงผานเห็นไหมครับจะมีสันอยู่ครึ่งเดียว
เราจะ เราอธิบายกัน
นี่ครับจะมีสันอยู่ครึ่งเดียวนะ
เรา
นี่ครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะมีสันอยู่ข้างหน้าเห็นไหม สันข้างหน้าผมก็เชื่อม
เตะปล่อยมันเบิ่งไหม
เชื่อมเหล็ก
สี่สิบเจ็ดยังมีนะตัวขับนะมัน
สองตัวนะครับ เชื่อมเหล็กสองตัวมาให้ให้เข้ากับสันพอดีเลยนะครับ
มันขับอะไร ตื่นบัดนี่ลง
จากนั้นเราก็ร้อยน็อตขึ้นไปด้านบนครับ อ่าร้อยน็อตขึ้นไปด้านบนก็คือขันบีบน็อตตัวแรกได้เลยน็อตที่ให้ไปก็จะมีฝั่งละสี่ตัวนะครับไม่ได้ให้ไปฝั่งละตัวนะแหวนสปริงผมไม่ได้ให้ไปเพราะว่ามันใช้งานไม่ไม่ดีครับแหวนสปริงเนี่ยขันไปก็คลายเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็คือ ขันไปให้ตัวแรกครับขันให้แน่นใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบหกขันนะครับพอแน่นเสร็จเอาตัวที่สองที่เราให้ไปก็คือขันตามลงไปอีกบีบกันเอาไว้ครับไม่ให้มันคลายตัวตัวปรับระดับเหมือนกันครับตัวปรับระดับก็สไตล์เดียวกันนี่ให้ไปเหมือนกันครับให้ไปจบๆเลยไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรนะครับนี่คือขันไว้ไม่ให้มันคลายตัวนะครับ
ไอ้ที่เปลี่ยนเป็นมันขดมันปั๊มขึ้นอยู่ว่า
นี่ครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังโครงผานตัวนี้เห็นไหม
ได้ซ้ำมันล่ะ
ว่าสันมันจะมีอยู่ครึ่งเดียวนี่ครับนี่ตัวสันนะนี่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 ตัวสันนี่เห็นไหมครับนี่
มันจะดันขึ้นนะมันเข้า เดี๋ยวตัวนี้มันขายได้บ่ได้ไปไหนไปไหนขายออกนี่
ตัวสันอ่า เห็นไหมเราก็ใส่ฝั่งที่ไม่มีอ่าไม่มีเหล็กเชื่อมขึ้นไปด้านบนก็ขันน็อตวัดได้เลยนะครับขันน็อตล็อกได้เลย นี่ครับ
บาทได้กระเป๋า
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนขาคาดนะครับขาคาดตัวนี้เพิ่มให้พิเศษนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มก็คือเราดามให้เห็นไหมครับอ่าทำไมผมถึงต้องดามตำแหน่งอ่าเหล็กรางด้านล่างครับนี่ครับ ลงมาถึงตำแหน่งที่โค้งเนี่ย เพื่อจะให้ ตำแหน่งนี้ครับมันแข็งแรงเห็นไหมครับตรงนี้มันต้องแข็งแรงเพราะว่าเวลาใช้งานก็คือตำแหน่งที่ยึดน็อตนะครับยึดน็อตเสร็จตัวนี้เวลาวางคาดขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยตำแหน่งนี้แหละครับมันจะรับแรงโหลดนะครับ อ่าส่วนมาถึงตำแหน่งที่โค้งนี่ผมก็ซับดามให้ตัวนี้ผมไม่ได้ดัดเหล็กโค้งให้มันตามเนื้อขาตัวนี้นะครับดัดเหล็กให้มันมีช่องแสงนะครับช่องบ้างทะลุหากันครับเพื่อจะให้มันค้ำกันเอาไว้นะครับเวลาเราวางคาดลงปุ๊บเนี่ยขาตัวเนี้ยมันจะมาค้ำกันอยู่ครับ เวลาเราชนกระแทกขาเนี่ยมันจะไม่ยุบนะครับมันจะแข็งแรงนะครับนี่ สองฝั่งเลยซ้ายขวา นี่ครับ อ่า แบบซ้ายขวาเลยก็คือเราดามให้ทั้งหมดนะครับอ่าส่วน ฟันระดับฟันก็เอียงองศาให้ อ่าเดี๋ยวให้ช่างดึงลงให้ดูครับผม
ง่ายหลายกันหนัก
นี่ครับนี่คาดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวเดิมของคุณพ่อเนาะพ่อตัวเดิมก็มันติดมันใกล้เวทที่เมาเกินไป
ขี้เมานี่ลูก
อ่ามันใกล้เกินไปคุณพ่อก็ ขายทิ้งเลยนะครับขายทิ้งเลยอ่าตัวนี้ก็คุณพ่อก็ไปเห็นคลิปการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่คุณพ่อไว้วางใจเอ็ม สอเจริญการช่างตัวนี้ก็จัดให้ตรงรุ่นนะครับขึ้นงานขึ้นอะไรผมเอาโครงผานตัวนี้ขึ้นให้นะครับตัวนี้แหละครับงานมันถึงช้านะครับใครที่สั่งซื้อเข้ามาก็อาจจะรอคิวผลิตหน่อยเพราะว่ามันมีหลายรุ่นนะครับแต่ละรุ่นโครงผานไม่เหมือนกันความสูงระดับความกว้างน้ำหนักไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้รถเล็กน้ำหนักเราก็คำนวณให้นะครับเราไม่ได้ใช้ คาดตัวใหญ่มากดนะเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยง ที่ไฮดรอลิกนะครับเวลามันรับแรงโหลดเกินมันก็จะมีความเสี่ยงในระยะยาวในการใช้งานตัวนี้เราก็ทำให้นะครับพิเศษนะครับน้ำหนักคำนวณให้รุ่นเล็กรุ่นใหญ่คำนวณให้ตามตัวรถอ่าเดี๋ยวช่างยกผานไถขึ้นครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะห้อยลงใต้ผานเยอะไหม เนี่ยครับอ่าเห็นไหมครับ เวลาเรายกขึ้นเห็นไหมครับ คาดมันจะอยู่ในแนวใบผานพอดีองศาเห็นไหมครับที่เราตั้งมาให้เนี่ยมันจะอยู่ในแนวใบผานพอดีจะไม่ได้ห้อยลงด้านล่างนะครับตัวนั้นก็คือ มันขับมันระวังยากครับเห็นได้ว่าฟันที่เรางอให้เห็นไหมครับวางลงปุ๊บมันจะนอนกับพื้นก่อนนะครับองศาองศาด้านบนมาด้านล่างเนี่ยมันจะได้พอดีเลย เพื่องอไว้เพื่อเวลาวางลงปุ๊บเนี่ยคาดมันจะพับขึ้นด้านบนนะครับพับขึ้นด้านบนโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้ขามันจะไม่ได้รับแรงโหลดนะครับในส่วนขาเนี่ยเราเสริมมาให้อยู่แล้วครับ เสริมมาให้ยังไม่พอเรายังมาปรับระดับเอียงองศาของฟันให้อีกนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ติดตั้งเสร็จก็แค่นี้ครับผมขันน็อตล็อกได้เลยอ่าเดี๋ยวช่างพับขึ้นครับ อ่าเดี๋ยวดูตอนพับขึ้นอีกพับขึ้นเสร็จแล้วยกผานไถขึ้นนะว่ามันจะไปใกล้ ตำแหน่งไฟหรือเปล่า
คาดตำแตกวะ
อ่าวางลงก่อนวางลงวางลงอย่าให้ถึงพื้นนะ
ขาดมันจับแตกแล้วไม่ใช่เปลี่ยนไหมเนี่ย
ไฟท้าย ไฟท้ายคาดตามแตก
ครับ
คาดตัวเก่านะ
เอา อ่าอันที่สองนี่นะ
อ่าเห็นไหมครับคาดตัวเก่านะครับโดนไฟท้ายแตกนะครับตัวนี้ก็คือ
ใช่ เนี่ยอันที่สองเนี่ยเปลี่ยนใหม่จังแตกอีกเลย
อ่าก็คือ เวลาช่างคำนวณนะครับคำนวณคาดนะครับ ถ้าข้างหน้ามันยาวโผล่เกินไปมันก็จะไปชนเห็นไหมครับชนไฟท้ายแตกเลย
แตกอันที่สองนี่ลูก
อันนั้นคือตัวแรกเนาะพ่อเนาะ
ตัวตัวที่สองนี่
คาด
ตัวแรกแตกละ
อ๋อคาดคาด
คาดคาดตัวแรก
คาดตัวแรก
เนี่ยไม่เห็นแตกละ
อ่าคาดตัวแรกก็คือพ่อเปลี่ยนคาด พ่อเปลี่ยนไฟท้ายแล้วแล้วแต่ว่าคาดตัวแรกนั่นก็คือยกขึ้นกระแตอีก
อ่า แตกคือเขา
อ่าแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับดูนะครับดูตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ยังไม่แตก
อ่าดูตัวนี้นะเดี๋ยวช่างสตาร์ทเครื่องครับ
อ่า
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูว่า คาดของเรามันใกล้ไฟท้ายไหม เนี่ยครับ ระยะห่างเนี่ยเยอะมากครับเนี่ย
มันก็มาแตกแล้วฮะเนี่ยเนาะ
เนี่ย
จุดนี่เลย
อ่ะ เห็นไหม การนี้ก็คือ การออกแบบของคาดผมบอกแล้วว่าแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละช่างไม่เหมือนกันเวลาเราออกแบบเราจะคำนึงคำนวณถึง ผลเสียที่ลูกค้าจะเจอปัญหานะครับตัวนี้ก็คือเวลาเราออกแบบเราก็ดูโครงสร้างของผานโครงสร้างของตัวรถ ให้อย่างดีนะครับถ้าเราออกแบบไม่ตรงรุ่นเนี่ยครับอย่างคุณพ่อเอามาติดเนี่ยไม่ตรงรุ่นเห็นไหม ไม่ตรงรุ่นนะครับชนไฟท้ายแตกเลยนี่ครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับอ่าเวลา สั่งซื้อคาดก็ให้ดูในส่วนของโรงงานที่ผลิตด้วยว่าสินค้าเป็นยังไงผลิตยังไงหลายท่านก็สอบถามผมมาช่างคาดก็เหมือนเหมือนกันทำไมของช่าง ราคามันถึงตึงยังเลยนะครับแบบนี้แหละครับแบบที่ผมแจ้งแหละว่ารายละเอียดของคาดเนี่ยมันเยอะนะครับมันเยอะเวลาเราจะซื้อเราก็ต้องดูนะครับในส่วนของรายละเอียดว่าสเปคผานเป็นยังไงอ่าตัวรถเป็นยังไงในส่วนของการออกแบบเนี่ยต้องดูที่ช่างเป็นหลักครับช่างว่าช่างเคยใช้งานหรือเปล่าช่างอ่าเคยทำหรือเปล่านะครับตัวนี้ครับก็ขอบคุณลูกค้าทั้งประเทศนะครับที่ให้ความไว้วางใจอู่ช่างเอ็มนะครับสั่งซื้อจากอู่ช่างเอ็มรับประกันว่าได้ของตรงรุ่นแน่นอนครับ อู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ประมาณนี้ครับฝากเอาไว้ด้วยครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ